ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ถอนเดรัจฉานวิชา ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ย่อมมีบวกและก็ต้องมีลบ มีพระอาทิตย์ย่อมมีพระจันทร์ มีกลางวันต้องมีกลางคืน มีความดีต้องมีความชั่วเป็นเรื่องธรรมดา แม้แต่สันติยังต้องมีสงคราม เมื่อขึ้นชื่อว่าสงครามย่อมไม่มีความปราณี ต้องมีการสูญเสียชีวิต รวมไปถึงทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ตามมาด้วยความยากลำบาก คงจะไม่มีใครที่พอใจในสงคราม ที่ต้องพลัดพรากจากกัน ยิ่งในสมัยโบราณ อาวุธที่ใช้ในการสังหารมีทั้งผู้คนและไม่มีตัวตน นั่นคือการใช้อาคมเข้าสังหารกัน และในสมัยโบราณ สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก่อนทำการรบทัพจับศึก นั่นก็คือการตั้งพิธีทำการบวงสรวง เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้ปลอดภัย และยังตามไปด้วยการปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เพื่อใช้ในการทำร้ายฝ่ายตรงกันข้าม สิ่งต่างๆเหล่านี้ดูๆแล้วนับว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่เหนือธรรมชาติ และบางครั้งก็เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเป็นอย่างมาก กับคนในยุคปัจจุบันนี้ อย่างไรก็ตาม เราไม่ได้ให้ท่านเชื่อ หรือว่าคล้อยตามในเรื่องของคาถาอาคม เครื่องรางของขลัง อิทธิปาฏิหาริย์อะไรต่างๆพวกนี้ แต่ขอเพียงให้ท่านลองศึกษาในเรื่องของอำนาจจิตให้ลึกซึ้ง และลองปฏิบัติด้วยตัวท่านเอง เหมือนกับเป็นการค้นคว้าของนักวิทยาศาสตร์ ผมเชื่อว่าท่านอาจจะได้พบกับอะไรบางอย่างไม่มากก็น้อย เหมือนอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ เมื่อทำการแยกสารประกอบออกมาจนถึงที่สุดแล้ว จนได้พบกับปรมาณูหรือที่เรียกกันว่าอะตอม จนนักวิทยาศาสตร์นำมาประยุกต์ใช้เป็นพลังงานนิวเคลียร์เพื่อใช้ในกิจการต่างๆได้อย่างน่าอัศจรรย์ เปรียบเทียบกับจิตเมื่อได้รับการฝึกจนถึงขนาดแล้วย่อมเกิดพลังงานทางจิตขึ้น ซึ่งทางพระเรียกว่าฤทธิ์หรืออิทธิฤทธิ์ และบางท่านสามารถจะสำแดงได้อย่างน่าอัศจรรย์ยิ่ง ตอนนี้จะถูกใช้ไปในทางดีหรือว่าร้ายนั่นขึ้นอยู่กับคนทำเหมือนกับพลังปรมาณูที่จะใช้ในทางดีหรือว่าทางร้าย ท่านผู้ที่มีใจเป็นธรรมทั้งหลาย โปรดพิจารณาในเรื่องต่อไปนี้ แล้วท่านลองตัดสินว่าท่านควรเชื่อหรือไม่อย่างไร ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดมาจากท่านท่านหนึ่งที่น่าเชื่อถือได้ เรื่องนี้เกิดขึ้นในตึกหลังหนึ่งในกรุงเทพ ในขณะที่ทุกคนกำลังทำงานกันอยู่ ทันใดนั้น ก็มีเสียงกรีดร้องของหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบ ทุกคนต่างพากันวิ่งมาตามเสียงร้องของหญิงสาวเพื่อทำการช่วยเหลือ โดยที่ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร เมื่อมาถึงต้นเสียงก็ปรากฏว่า หญิงสาวนางนั้นได้หมดสติไปซะแล้ว จึงรีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด เมื่อมาถึงที่โรงพยาบาล พยาบาลได้ทำการช่วยเหลือในขั้นต้นจนเธอฟื้นได้สติขึ้นมา แต่แปลกที่ขณะนั้นแววตาของเธอดูแปลกกว่าปกติ คำพูดแปลกๆได้ออกมาจากปากของเธออย่างไม่น่าฟัง และเพื่อนร่วมงานต่างไม่เคยได้ยิน เพราะมันเป็นคำพูดที่อาฆาตมาตร้ายกับเพื่อนหญิงที่ทำงานอยู่ด้วยกัน หมอสั่งให้เธอแอดมิด วันรุ่งขึ้น อาการของเธอไม่ดีขึ้น และหมอไม่สามารถจะหาสาเหตุได้ว่ามันเกิดจากอะไร แม่เธอที่มาเฝ้าไข้ต่างใจคอไม่ดีเพราะอาการลูกสาวไม่ใช่เป็นคนแบบนี้ ซึ่งขณะนี้พกแต่ความอาฆาตอยากจะไปทำร้ายใครต่อใครอย่างที่เธอพูดอยู่เสมอๆจนกระทั่งมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งอ่านข่าวเจอที่บอกว่ามีชายคนหนึ่งเหมือนกับถูกผีเข้าสิงและไปสถานที่แห่งนี้จนมีอาการดีขึ้นและหายเป็นปกติ เธอก็น่าจะไปที่นี่บ้างเพื่อไปลองรักษาดู เมื่อลองปรึกษาก็ดูแล้วก็ทำตามคำแนะนำของเพื่อนร่วมงานคนนั้น เพราะว่าทางนี้หมอก็หาสาเหตุไม่ได้จึงตัดสินใจไปทันที ไปถึงก็ต้องพบกับความผิดหวังเพราะว่าเป็นวันพุธไม่เปิดทำการรักษา แต่ว่าไหนๆก็มาแล้วจึงพาคนป่วยไปไหว้พระที่นั่นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังชี้แจงอยู่นั้นคนป่วยได้ร้องเสียงดังขึ้นมาว่าไม่ไปไม่ไปกูจะกลับบ้านกลับบ้านเราดีกว่ากลับบ้าน แล้วเกิดอาการตัวสั่นหน้าซีดไม่มีเลือดจนตาเหลือกเห็นแต่ตาขาวแล้วก็แน่นิ่งไป เจ้าหน้าที่ที่นั่นต้องเอาน้ำมนต์มาให้ดื่มและปะพรมไปทั่วลำตัว เพียงแค่เดี๋ยวเดียวคนป่วยก็รบเร้าบอกว่าอยากจะกลับบ้านกลัวกลัวกลัวด้วยเสียงปกติ จนต้องพากันกลับบ้าน แล้วก็ต้องกลับมาใหม่ในวันอาทิตย์ โดยทางเจ้าหน้าที่แนะนำให้นั่งสมาธิเพื่อให้จิตสงบ และให้อธิษฐานขอพรจากหลวงปู่ทวดให้ช่วยคุ้มครอง ให้หมั่นภาวนาอิติอิติโพธิสัตว์และให้นำน้ำมนต์มาดื่มและอาบ และทาเมื่อมีอาการเจ็บปวด แต่เพื่อนอีกสองคนที่ตามมาด้วยแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อที่เธอผู้นี้ออกเสียงอาฆาตก็ได้เอาน้ำมนต์กลับบ้านไปด้วย วันอาทิตย์เป็นวันที่มีคนไข้มารักษาตามปกติ จนได้ทราบว่าเธอชื่อเรียงเสียงไร เธอเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุการณ์ในวันนั้นเธอหงุดหงิดมาก จิตใจไม่เป็นของตัวเองเลยมีความหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลาตกใจง่ายเหมือนกับว่ามีคนจะมาทำร้ายเธอตลอดเวลา บางครั้งเหมือนกับมีคนมาร้องเรียก ทุกครั้งที่มีเสียงเรียก เธออยากจะตามเสียงนั้นไปทันที มีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครเอาของมาให้เธอกิน มีบางคนในที่นั้นบอกว่า อย่าไปกินนะ อย่าได้เผลอกินอะไรของใครที่มีคนมาหยิบยื่นให้ เธอเล่าว่ามีครั้งหนึ่งที่ได้ยินเสียงเรียกเธอหันไปมอง มันเป็นภาพของห้องห้องหนึ่งที่มืดๆเห็นหัวกะโหลกผีวางอยู่บนแท่น ที่หน้ากะโหลกผีมีมีดวางอยู่หนึ่งเล่ม แล้วก็หลังหัวกะโหลกเธอเห็นชายคนหนึ่งเป็นชายผิวดำรูปร่างสูงใหญ่นุ่งขาวห่มขาวนั่งบริกรรมคาถา แล้วใช้มีดสับไปที่หัวกะโหลก และทุกครั้งที่สับเธอจะรู้สึกหัวใจเต้นตามจังหวะที่เคาะ สับแต่ละครั้งหัวใจเต้นแรง เธอหวาดกลัวมาก จนกระทั่งเธอสลบไปในที่สุด จนมารู้ทีหลังที่แม่เธอเล่าให้ฟังว่า เธอออกปากด่าใครต่อใครและขู่จะฆ่าใครต่อใครหลายคน แม่เธอเป็นห่วงเธอมาก จึงพาเธอมารักษาที่นี่ เธอบอกว่าก่อนจะมาที่นี่เธอไม่อยากมา มันเหมือนกับจิตใจของเธอได้ตกอยู่ในอำนาจของคนคนหนึ่งที่ออกคำสั่งไม่ให้มา แม่เธอพยายามจนถึงที่สุด จึงได้พาเธอมาได้ และได้รับการรักษาจากหลวงปู่แล้ว เมื่อกลับบ้านพยายามนั่งสมาธิ ตามคำแนะนำของหลวงปู่พยายามสวดมนต์ภาวนาท่องคาถาอิติอิติโพธิสัตว์ อาการที่เป็นก็จะค่อยๆหายไป และเมื่อ2-3 วันก่อนที่จะมาที่นี่เธอได้ยินเสียงคนแก่มาเตือน ว่าให้ระวังตัวในตอนดึกอย่าเผลอหลับไป พอตอนตี 3เหมือนมีใครมาสะกิด จนกระทั่งสว่างก็ไม่หลับ เป็นแบบนี้ถึง2 คืน เหมือนท่านมาบอกว่า เป็นใบโพธิสัตว์มาช่วยคุ้มครอง ตอนที่เธอกำลังเล่าเธอมีอาการหน้าซีด ปากบิดเบี้ยวตาค่อยๆหรี่ลง เพื่อนชายที่มาด้วยสะกิดให้เธอรู้ตัวและพยายามเรียกชื่อ เธอจึงค่อยๆลืมตาขึ้น พอดีถึงเวลาไปเฝ้าหลวงปู่เพื่อขอยาแล้วก็รอลงมาอาบน้ำมนต์ พอท่านท้าวมหาพรหมชินะปัญจระราดน้ำมนต์ลงบนศีรษะพร้อมกับใช้ไม้เท้าจี้ไปที่กลางกระหม่อมเธอก็พูดออกมาช้าๆเย็นๆว่าเจ็บเจ็บเหลือเกินอย่าอย่าตีอย่าเจ็บเจ็บ สานุศิษย์ที่คอยช่วยเหลือคนป่วยจึงถามไปว่า ถ้าเป็นใครแล้วก็มาจากไหน แล้วต้องการอะไร ร่างของเธอหันมามองหน้าพร้อมกับตอบช้าๆว่า ฉันอยู่พระโขนง มีคนจ้างฉันให้มาเอาชีวิตมัน คนจ้างเสียทั้งเงินเสียทั้งตัว เขาลงทุนมาก เขาขอให้ฉันมาทำลายเธอเพื่อเป็นการแก้แค้น ใครเป็นคนจ้างท่าน แล้วมาแก้แค้นด้วยเรื่องอะไร เพื่อนร่วมงาน ชื่อนี้ เขาสอบเลื่อนชั้นตรีไม่ได้ เพราะว่าร่างนี่มันแกล้ง อ้าว แล้วท่านจะไปได้หรือยังเนี่ย พร้อมกับเอาไม้เท้ากดลงไปที่กระหม่อม โอ้ยเจ็บโอ้ยไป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 แล้วจ้าจะไปเดี๋ยวนี้ฉันจะไปแล้ว แล้วเธอก็แน่นิ่งไป สักพักเธอก็ลืมตาขึ้น หลังจากที่เพื่อนกับแม่เรียกชื่อเธอ อีกสัปดาห์ต่อมาแม่ก็พาเธอมารักษาอีก ก่อนจะถึงเวลารักษาคือบ่ายโมง กรรมการท่านหนึ่งได้เข้ามาพูดคุยกับเธอ ในขณะที่ดูเหมือนเธอกำลังถูกวิญญาณเข้าสิง กรรมการท่านนี้ท่านพูดถึงการประพฤติผิดศีล พูดถึงกรรมชั่วที่ก่อจะได้รับผลอย่างไร วิญญาณในร่างเธอตอบว่า ศีลคืออะไร บาปบุญคุณโทษเป็นยังไง ฉันรู้จักแต่การทำลายได้ทุกอย่าง จากวิชาที่ร่ำเรียนมา กรรมการท่านนั้นพยายามเอาน้ำเย็นเข้าลูบ โดยใช้น้ำเสียงอ่อนโยนสุภาพ พูดหวานล้อมทุกอย่าง จนร่างนั้นค่อยๆก้มหน้าลงอย่างช้าๆ พร้อมกับพูดว่า ได้ ได้ ฉันจะกลับตัวเป็นคนดี พอเธอรู้สึกตัวบ้างแล้ว กรรมการอีกคนที่นั่งใกล้ๆขยับเข้ามาถาม พร้อมกับเอ่ยชื่อของเธอ ไม่ ผมไม่ใช่ชื่อนี้ครับ น้ำเสียงของเธอฟังดูแปลกหูมาก กรรมการคนนั้นถามต่ออีกว่า ขอโทษนะครับอาจารย์ เมื่อท่านมาสู่สำนักนี้แล้วท่านมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ ตอนนี้ผมกลับใจได้แล้ว ที่ผ่านมาผมหลงผิด มีคนว่าจ้างให้ผมมาทำร้ายร่างให้ถึงตาย เมื่อผมได้คุยกับพวกท่าน ที่ท่านได้พูดถึงบาปบุญคุณโทษแล้ว แล้วท่านยังพูดดีๆกับผมอีก ซึ่งเกิดมาผมไม่เคยได้ยินใครพูดดีๆกับผมมาก่อนเลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่ากลัวบาปมากครับ ผมตั้งใจว่าจากนี้ต่อไป ผมจะสร้างแต่กรรมดี เห็นโทษของการที่ผมไปทำเขา ที่เขาไม่มีความผิด ผมรู้สึกกลัวบาปมากครับ ผมจะสร้างแต่กรรมดี ไม่ทำให้ใครเจ็บปวดหรือว่าลำบากอีกแล้ว ต่อไปผมจะรับจ้างทำสวน จะไม่รับจ้างใครทำแบบนี้อีกแล้ว และผมจะปล่อยบริวารของผมไปให้หมด บริวารคุณเลี้ยงเอาไว้เท่าไหร่เนี่ย แล้วคุณได้มาจากที่ไหน เกือบ50ครับ มีทั้งชายและหญิง แต่ผู้ชายจะมีมากกว่า ส่วนมากแล้วเนี่ยผมจะไปเอามาจากป่าช้าครับ ผมต้องไปที่หลุมฝังศพ ของพวกผีตายโหง จุดธูปเทียนแล้วก็เรียกวิญญาณขึ้นมา มีบางครั้งต้องตัดบางส่วนมาด้วย ต้องตัดด้วยเหรอ ครับ ศพเหล่านี้บางครั้งก็เน่าเปื่อย มีน้ำเหลืองไหล มีหนอนชอนชัยยัวเยียไปหมด แต่ผมจะตัดเอาส่วนหัวเท่านั้น แล้วอาจารย์ทำพิธีเรียกผีที่ไหนครับ ส่วนมากผมทำพิธีเรียกวิญญาณที่ป่าช้าครับ พอเริ่มจุดธูปเทียน บางรายมันก็แผลงฤทธิ์ใส่ผมทันที อย่างเช่นมันแปลงกายแล้วจะไล่ฆ่า ผมต้องใช้คาถาอาคมมัดวิญญาณนั้น ให้มันสยบต่อผม ให้มันเกรงกลัวผม แล้วจึงค่อยๆดึงมา แล้วก็มีบางศพ มันก็ไม่ยอม ถ้าไม่ยอมมา มันมีไม่ยอมมาด้วยเหรออ๋อมีสิครับ วิญญาณบางคนมันดุมาก กว่าจะเอาอยู่ก็แทบแย่ ผมต้องใช้พลังจิตเป็นหลักสำคัญในการปราบ เมื่อพลังจิตของผมสูงกว่า มันก็ต้องยอมแพ้ บางทีก็ต้องมีการเฆี่ยนตีกันบ้าง แล้วที่ได้เรียกมาเนี่ย แล้วเลี้ยงเอาไว้ยังไง ส่วนมากแล้วผมจะปล่อยให้ไปเที่ยวหากินในวันพระวันโกน เพราะในวันนั้นๆ ผมมักจะร้อนวิชา เพราะว่าทางสายดำเนี่ย บางทีมันก็ไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ งั้นก็แสดงว่า วันไหนนึกอยากจะปล่อยลูกน้อง ให้ไปเข้าคนโน้นคนนี้เมื่อไหร่ ก็ปล่อยไปตามลมตามแรงอย่างนั้นเหรอครับ บางทีมันจำเป็นต้องปล่อย บางทีผมก็ถอดจิตไปเล่นงานคนอื่นเขาบ้างเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นจะต้องมีเคราะห์ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าดวงตก ส่วนเธอคนนี้ถูกคนเอามาผูกดวง หรือว่าดวงกำลังตก จึงทำร้ายได้ครับ ส่วนคนดีๆ ผมไม่มีทางทำได้ อ๋อ ก็เหมือนกับว่า คนดีผีคุ้ม พอดวงตกผีซ้ำดำพลอย งั้นอาจารย์ท่านรับปากแล้ว ต่อไปนี้ ท่านอย่าไปทำใครเขาอีกนะครับ ครับ ผมให้สัญญา ผมจะปล่อยลูกน้องไปให้หมด ผมจะเลิกทำชั่วเสียที ผมรู้สึกผิดจริงๆครับ แต่ว่าตอนนี้ ผมอาจารย์แขก ผมอยากจะฟังคำเทศน์ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีครับ ผมหลงผิดไป ผมได้กระทำในสิ่งที่ไม่ดี ตอนนี้ผมอยากจะฟังในเรื่องของศีลธรรม ผมไม่เข้าใจเลยครับ โปรดเทศนาให้ผมฟังบ้างเถอะครับ อยู่ที่ไหนเหรอ ผมอยู่ที่แถบชานเมืองพระโขนง ผมอยากจะรู้เรื่องศีลธรรม ต่อไป ผมจะหันมาเลื่อมใสในด้านนี้ครับ เจริญพร คือว่ามนุษย์เรานั้น เราต้องเข้าใจก่อนว่า ชีวิตแห่งการเป็นคนนี้มันเกิดจากกุศล อกุศลในอดีตกรรม ส่งผลมาให้เกิดในปัจจุบันชาติ การเกิดเป็นคนเนี่ยเป็นการที่จะปรารถนามนุษย์สมบัติ เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องบำเพ็ญกุศลในอดีต และอกุศลในอดีตเรียกว่าเบาบางแล้วจึงได้พ้นจากการเป็นเดรัจฉาน มาสู่ภูมิแห่งการเป็นมนุษย์ภูมิ ที่ท่านได้มาเกิดเป็นมนุษย์ภูมินี้เรียกว่า แดนบวรพระพุทธศาสนา ภาวะการประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ท่านต้องเข้าใจว่า ในสิ่งชั่วที่ท่านกระทำนั้น ผลแห่งความชั่วนั้นย่อมต้องมีการสะท้อนกลับมาหาท่าน เพราะเหตุใดเหรอ คนเราเขาเรียกว่า อย่าทะนงตนว่าเก่ง ภูเขาสูงย่อมมีเขาสูงเทียมเมฆยิ่งกว่าเรา เหมือนกับว่าเราเก่งแต่ก็ยังมีคนที่เก่งกว่า ดังนั้นเราต้องมีความเมตตาที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และไม่เคยทะนงตนนั่นแหละ เป็นผู้ที่มีวิญญาณทั้งสามโลกเกรงขาม หากท่านเดินทางไปในที่เปลี่ยวหรือว่าเดินผ่านป่าช้า ท่านจงท่องชินปัญจระ ผีจะไม่กล้าทำอะไรท่าน เพราะว่านามแห่งท้าวพรหมชินะปัญจระนี้ เป็นพรหมเอกเทศที่เรียกว่าบำเพ็ญในด้านฤทธิเดชมาโดยตรง สำหรับปราบมารเขาเรียกว่า ปราบคนชั่วอภิบาลคนดี อ๋อครับ ต่อนนี้ไปนะครับผมจะไม่ทำร้ายใครอีกแล้ว ผมจะเลิกทำชั่วด้วยประการทั้งปวง ขอให้ผมได้มีโอกาสอีกครั้งเถอะขอรับ ขอให้ท่านตั้งมั่นในศีลห้า ศีลห้าเป็นจักรวาลของศีลที่เหนือศีลอื่นใด จงบำเพ็ญตน แล้วอย่าไปคิดร้ายต่อผู้อื่น มันสวดภาวนาเพื่อขออโหสิกรรมต่อวิญญาณทั้งหลายที่ท่านได้กระทำต่อเขา แล้วเมื่อถึงวาระที่ท่านตายจากโลกมนุษย์ เมื่อท่านไปสู่ปรโลกนี้ไปแล้ว ท่านจะได้รับการอภัยโทษดีกว่านี้ สำหรับกรรมในกุศล และอกุศลทั้งหลายนั้น จะต้องไปใช้ในปรภพ เมื่อผม ได้ยินคำเทศของสมเด็จโตแล้ว ผมมีความตื้นตันใจมากที่สุด และนับตั้งแต่วินาทีนั้น ร่างของเธอได้กลับคืนสู่สภาวะปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใบหน้าดูผ่องใส เหมือนได้นอนพักผ่อนมาเป็นเวลานาน คำแรกที่เธอพูดก็คือ อะไรเนี่ย นี่หนูอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วแม่พาหนูมาทำอะไรที่ไหนเนี่ย การสร้างกรรมดี แม้มันจะดูไม่ยาก แต่หากวันใดที่เราพลาด เราอาจจะทำกรรมชั่วโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นขอให้ท่าน จงมีสติตลอดเวลาที่ท่านจะทำอะไร ก่อนจากกันอย่าลืมติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมในคลิปต่อไป และเป็นการให้กำลังใจกับผมผู้เล่าด้วย วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ